ครับพี่น้องกระบะสี่ประตูผ่อนเพียง หกพัน นะครับ มาดูกันครับว่าเป็นรุ่นไหนตามมา นะครับเป็นกระบะเชฟนะครับ COROLADO ครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว แอล ที นะครับปี สองพันสิบสาม ตัวนี้จะเป็นตัว Z เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมข้างหน้ากันก่อนครับ นี่ครับมาพร้อมนะครับโคมไฟที่ดูใหญ่นะครับส่องสว่างได้เยี่ยมแน่นอนนะครับกระจังหน้านะครับโลโก้ของเชฟชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเพิ่มไฟตัดหมอกมานะครับตัวนี้จะเป็นหลอดเขาเรียกอะไรโปรเจคเตอร์นะครับชัดเจนแน่นอนนะครับกันนี้ข้างหน้าครับยังรอครับ ด้านข้างกันต่อนะครับพี่น้องมาที่ล้อกันเลยครับตอนนี้จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ยางดอกเต็มนะครับขับได้แบบยาวๆส่วนชุดสีนะครับจะตีให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเก้าคันนี้เพราะว่ารถเรารับเทิร์นมาเราไม่ได้ทำเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับแบบเดิมๆเลย มีมาพร้อมกันศาสตร์นะครับนี่กันศาสตร์มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยส่วนกระจกมองข้างนะครับจะเพิ่มเติมคือไฟเลี้ยวนะครับปลอดภัยแน่นอนเวลาเลี้ยวมองเห็นชัดเจนนะครับ รวมถึงบันไดข้างเหยียบขึ้นนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวสูงนะครับนี่ส่วนตัวนี้ก็โลโก้ COROLADO ครับนี่ครับสี่ประตู สี่ประตูครับผ่อนหกพันครับพี่น้องอย่างนี้เลย ท้ายกันนะครับเริ่มต้นที่ไฟท้ายก่อนเลยนะฮะไฟท้ายส่องสว่างชัดเจนครับเวลาเบรกเวลาถอยเวลาเลี้ยวมีมาอย่างนี้เลยครับ โลโก้ครับ CHEVROLET นะครับนี่ฮะ สองจุดห้า CHEVROLET นะฮะมีชัดเจน ด้านท้ายนะครับมาดูก่อน กระบะนะครับจะมาพร้อมแม็กไลเดอร์แล้วนะฮะตัวนี้ ช่วย รักษาดูแลบำรุงรถเรานะครับไม่ให้มันบุบมันถลอกสีไอตัวกระบะนะครับพี่น้องสำหรับแม็กไลเนอร์บรรทุกของแข็งแรงด้วยครับ สำหรับคันนี้นะครับผ่อนเพียงหกพัน อยู่ไม่นานแน่นอนสุดยอดครับ มาครับพี่น้อง ด้านนอกดูแล้วมาด้านในก่อนเดี๋ยวดูไม่ทั่วถึงมา คันนี้นะครับภายในสะอาดนะครับส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับมาจากเจ้าของรถเดิมเลยคือเบาะเดิมในโรงงานนั่นแหละคอนโซลจะเป็นสีออกสีเทาๆนะครับ ส่วนเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนส่วนคันนี้จะเป็นระบบเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ไทเทแต่งซิ่งนะครับคันนี้จะเป็นห้าเกียร์นะครับ ส่วนพวงมาลัยก็เด่นสุดก็โลโก้นะครับของเชฟนี่ครับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นรถสี่ประตูภายในสะอาดนะครับขับขี่ดีขับขี่นิ่มแน่นอนใครที่กำลังมองหาอยู่สี่ประตูผ่อน หกพัน นะครับแนะนำคันนี้เลยพี่น้องไม่ควรพลาดนะครับสุดยอด เครื่องกันต่อครับ เราขออนุญาตเปิดกระโปรงก่อนครับไม่ถนัดเท่าไหร่เรื่องเปิด <laughs> มา นี่ครับ จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับคันนี้นะครับ เป็นตัว แอล ที นะครับเป็นตัว แซด เจ็ดหนึ่ง นะฮะ น็อตนะครับเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ ข้างๆครับตะเข็บตะเข็บครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมมากๆเลยครับสำหรับคันนี้นะฮะ ระบบ เอ บี เอส นะครับ เครื่องสะอาดนะครับใช้งานได้แบบยาวๆนานๆไปเลยครับสำหรับคันนี้นะฮะเรารับมาจากลูกค้าลูกค้าดูแลดีมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยากให้ท่านที่จะไปดูแลต่อครับแล้วรถดีๆแบบนี้ไปใช้ครับผ่อนเฟรหกพันสนใจครับรีบทักมานะครับสุดยอด ครับได้ดูกันหมดแล้วนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ CHEVROLET นะครับ COROLADO ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า แอล ที เป็นตัว แซด เจ็ดหนึ่ง นะครับตัวนี้ ราคาเปิดอยู่ที่นะครับ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้อง คันนี้ท่านมีสิทธิ์ก่อนนะครับโดยการจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องสี่ประตูผ่อน หกพัน นะครับใครสนใจครับสายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะฮะหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ เพจ Facebook บจก.ปกรณ์รถบ้าน TikTok บจก.ปกรณ์รถบ้านแล้วก็ YouTube บจก.ปกรณ์รถบ้านเช่นกันนะฮะสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นนะฮะผมบอกไว้เลยครับรถสวยรถดีอยู่ไม่นานแน่นอนสุดยอดครับ ประตูผ่อนเพียง หกพัน ไม่รีบตอนนี้จะรีบตอนไหนครับพี่น้องมา